สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำแจ่วฮ้อนค่ะ ค่ะ ก็จะมีเนื้อหมู มีเนื้อวัว เนื้อสัตว์นี่แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีผักต่างๆ ผักนี่ก็แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ ค่ะ ก็จะมีเครื่องเทศ ค่ะ ส่วนผสมต่างๆอยู่ใต้คลิปนะคะ ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ เราก็จะมาหมักหมูก่อนนะคะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลค่ะ ผงปรุงรสค่ะ พริกไทยค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ค่ะ เราจะหมักไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะ จากนั้นให้ใส่ สี่สิบ ดีกรีลงไปหน่อยนึงนะคะ ดับคาวหมูนะ ค่ะ หมักไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นเนื้อวัวค่ะ พวกเนื้อสัตว์ต่างๆ แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลค่ะ พริกไทยค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ สี่สิบ ดีกรีค่ะ ใครไม่ชอบก็ตัดออกนะคะ แต่ถ้าใส่เขาก็จะหอมนะ ค่ะ หมักไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาหั่นข่านะคะ นี่คือข่าแก่นะ เราก็จะหั่นเป็นแว่นเล็กๆบางๆ เวลานำไปปั่นก็จะได้ปั่นได้ง่ายๆนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะมาซอยตะไคร้ค่ะ ซอยบางๆเหมือนกันนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะมาหั่นหอมแขกค่ะ หั่นบางๆเหมือนกันค่ะ ค่ะ ส่วนใบมะกรูดนะคะ เราก็จะฉีก ฉีกแบบนี้ค่ะ ค่ะ ส่วนพริกเราจะใส่เป็นพริกแห้งนะคะ ค่ะ กระเทียมก็ใช้ทุบๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นนำไปคั่วค่ะ จากนั้นนำเครื่องเทศมาคั่วเลยค่ะ คั่วให้เขาเหลืองเลยค่ะ ค่ะ เราก็คั่วมาจนเขาเหลืองแบบนี้แล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะพอแค่นี้ค่ะ เราจะนำไปโขลกหรือไปปั่นก็ได้นะคะ ค่ะ เราก็ปั่นได้ละเอียดประมาณนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะแบ่งไว้ทำน้ำจิ้มค่ะ ค่ะ ที่เหลือจะไปใส่น้ำซุปนะคะ ค่ะ หลังจากที่รอน้ำเดือดนะคะ จากนั้นเรามาทำน้ำจิ้มขมกันค่ะ พริกป่นค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำต้มสุกเล็กน้อยค่ะ ผงชูรสค่ะ ดีขมค่ะ ตามชอบนะคะ จากนั้นก็จะเป็นข้าวคั่วค่ะ ค่ะ จากนั้นน้ำมะขามเปียกค่ะ ต้นหอมผักชีฝรั่งค่ะ ค่ะ น้ำจิ้มขมเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำน้ำจิ้ม น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำปลาค่ะ พริกป่นค่ะ น้ำตาลค่ะ ผงชูรสค่ะ น้ำมะนาวค่ะ ค่ะ เราก็จะได้น้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เครื่องเทศลงไปค่ะ เครื่องเทศที่ปั่นเอาไว้นะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นรากผักชีค่ะ รากผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็รากผักชีใบครึ่งช่ายค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นซอสฝาเขียวค่ะ ผงชูรสค่ะ น้ำตาลค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ ข้าวคั่วค่ะ รอให้เขาเดือดค่ะ จากนั้นเราจะใส่ สี่สิบ ดีกรีลงไปสักเล็กน้อยนะคะ ใส่เพื่อความหอมนะคะ รอให้เขาเดือดค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะใส่เลือดหมูลงไปนะคะ ใช้น้ำละลายก่อนนะ ตักน้ำละลายก่อน ค่ะ จากนั้นเทลงไปค่ะ เทลงเป็นสายนะคะ แล้วก็คนไปค่ะ เทลงไปแล้วก็คนนะคะ ข้นมากข้นน้อยแล้วแต่เรานะคะ ถ้าชอบข้นมากก็ใส่เลือดลงไปเยอะหน่อย เราก็จะตั้งต่อสัก สิบนาทีนะคะ จากนั้นใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ รอให้น้ำเดือดค่ะ ค่ะ หลังจากเขาเดือดแล้วนะคะ เราจะช้อนรากผักชีออกค่ะ รากผักชีแล้วก็ ใบโหระพานะคะ เราจะช้อนออกเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะช้อนออกแค่นั้นค่ะ เราก็จะได้น้ำซุปแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมผักเลยค่ะ ค่ะ ส่วนผักก็จะมีผักกาดขาว เห็ดเข็มทอง วุ้นเส้น ใบโหระพา ผักบุ้ง ผักตามชอบเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะชิมเลยค่ะ ค่ะ นี่เป็นน้ำจิ้มขมนะคะ เราจะชิมน้ำจิ้มขมกันก่อนค่ะ ชิมค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม แจ่วฮ้อนนะคะ ชิมค่ะ ค่ะ แจ่วฮ้อนเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำตามได้ไม่ยากเลยค่ะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ